7 เรื่องจริงของเบียร์ 1. เบียร์เป็นเครื่องดื่มเก่าแก่ที่สุดในโลก มีหลักฐานว่าเบียร์เกิดขึ้นมากว่า 7,000 ปีแล้ว จากการหมักธัญพืชของชาวซูเมเรียนในเมโสโปเตเมีย 2. เบียร์ทำจากวัตถุดิบหลัก 4 อย่าง คือน้ำข้าวบาเล่ยีสต์และฮอปแต่ละอย่างมีผลต่อรสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกัน 3. ฟองเบียร์สำคัญกว่าที่คิด ฟองช่วยกักเก็บกลิ่นหอมของเบียร์และทำให้รสชาติสมดุลเวลาดื่ม ไม่ควรเทให้ฟองหายหมด 4. แก้วเบียร์มีหลายแบบเพราะมีผลต่อรสชาติ แก้วทรงต่างๆทำให้กลิ่นและฟองเบียร์แสดงออกไม่เหมือนกัน จึงมีแก้วเฉพาะสำหรับลาเกอร์ไวเซนหรือสเตาท์ 5. เบียร์ดำไม่ได้แรงกว่าเสมอไป หลายคนคิดว่าเบียร์สีเข้มมีแอลกอฮอล์สูงกว่าเสมอแต่จริงๆ แล้ว ขึ้นอยู่กับสูตรและการหมักไม่ได้เกี่ยวกับสีของเบียร์โดยตรง 6. เบียร์สดมักรสชาติดีกว่าเบียร์ขวด เพราะไม่ผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์จึงให้รสชาติและกลิ่นสดใหม่แต่เก็บได้น้อยกว่า 7. เบียร์ไร้แอลกอฮอล์ก็มี ปัจจุบันมีเบียร์แบบ 0% ให้เลือกมากมายเหมาะกับคนที่อยากได้รสชาติ และความรู้สึกของเบียร์แต่ไม่ต้องการมึนเมา ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา